สวัสดีค่ะ วันนี้สิ้นเดือนพอดีนะคะ เรามาปล่อยรถกัน วันนี้ฝนตกเลิกยามงามดีชุ่มฉ่ำเรามารู้จักกับลูกค้ากันนะคะ ว่าลูกค้าชื่ออะไรมาจากไหนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ชื่อคุณอะไรคะ
พิเชษครับชื่อเล่นชื่อโอครับ
พี่พิเชษพี่โอ รู้จักมาริโอได้ไงคะ
ครับ เห็นในเพจครับผมรถสวยมาก
รถสวยนะคะ ครับ เป็นไงเจอแล้วถูกใจไหม
ถูกใจครับ
เป็นไงมั่งลูกค้าชอบคันนี้นะคะ
ชอบครับ
ค่ะแล้ว
ดูจากในเพจแล้วก็เห็นแล้วถูกใจคันนี้เลย
แล้วเซลล์ดูแลเป็นไงบ้างคะ
ดีครับตามเรื่องให้จนตั้งเรื่องตั้งแต่เซ็นสัญญาจนจบสัญญาเลยครับ
ตามตลอดนะคะยิกยิกยิกเลยเนาะดูแลดีนะคะยังไงก็อยากให้คุณโอฝาก
ตาม ยิก ดูแลดีมากครับ
เพื่อนๆจากเพจ Facebook ของมาริโอด้วยนะคะ ว่าอยากซื้อรถนะคะ
ครับ
สามารถติดต่อที่
เพจมาริโอได้เลยนะครับ มีทั้ง5สาขานะครับ
ค่ะ
ดูได้ทุกเพจนะครับเพจ B1 B2 B3 B4 เพจ X นะครับ รถสวยมากทุกคันนะครับรับประกันได้ มีการการันตีด้วยนะครับ
หรือติดต่อพี่โอเบอร์อะไรคะ
ติดต่อเซลล์คุณหน่อยได้เลยครับในตามเพจได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในที่เพจจะง่ายกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะยังไงวันนี้หน่อยก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เพราะฝนลงเม็ดแล้วนะคะ ยังไงก็ติดตามคลิปหน้าว่าหน่อยไปปล่อยรถที่ไหนนะคะ วันนี้ต้องขอลาก่อนและขอบคุณพี่โอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไปแล้วนะจ๊ะ